อ่าเอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ ว่าความเดินตอนที่แล้วนะครับ ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปผมไปแล้วนะฮะ ตอนที่แล้ว ผมได้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับของทางการแพทย์เนาะว่าหมอเนี่ย วันวันหนึ่งทำอะไรบ้างนะฮะ กิจกรรมของหมอในวันวันหนึ่งมีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ก็ทุกคนได้เข้าใจแล้วแหละว่างานเป็นหมอนี่มันเหนื่อยอยู่ ยังไงบ้างนะฮะ ภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงนะฮะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่สองนะฮะ insert มาในสัปดาห์นี้นะครับ เรายังมาต่อกันเรื่องของการคือเรื่องของทางการแพทย์นะครับ เราจะมาพูดเรื่อง เงินเดือนหมอนะครับ เงินเดือนหมอเท่าไหร่นะครับ พอไหม อยู่ในเดือนนึงเนี่ยกินพอไหมนะครับก็เลยนะครับก่อนเราจะไปดูคลิปอย่าลืม intro อ่าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ intro ตัวใหม่ของผมนะฮะผมก็ทำ intro ออกมาเรื่อยๆนะฮะจนกว่าแบบมันจะสวยงามที่สุดนะครับ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับ เรื่องหมอหมอนะเรื่องเงินเดือนหมอนะครับการทำอาชีพหมอนะครับเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนนะจบใหม่อย่าเพิ่งตกใจนะฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะครับเงินเดือนหมอจบใหม่มีค่าเท่ากับ ตามตามตาม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดีใจด้วยครับใครอยากเป็นหมอคุณมีเงินเดือนแค่หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับทำงานตั้งหนักได้แค่หมื่นแปด อ่าใจเย็นๆนะครับที่ผมบอกคือเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนนะครับยังไม่รวมค่าอื่นนะครับรายได้หมออ่ะไม่ใช่เงินเดือนอย่างเดียวมีหลายส่วนด้วยกันนะครับค่าแรก เรียกว่าค่าพตสพตสผมผมใส่คำลงข้างล่างนะผมจำชื่อเต็มไม่ได้เพราะว่าดูชื่อแล้วไม่ได้แปลความหมายอะไรเท่าไหร่ ไม่ง่ายซะใครทำสายอาชีพการแพทย์นะครับได้ตังค์นี้ทุกคนเภสัชทันตะหมอพยาบาลได้นะฮะเรทจะต่างกันทันตะกับหมอได้ ห้าพัน นะฮะสำหรับแรกๆนะเริ่มแรกที่ยังไม่ได้เรียนต่อแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญข้าราชการชั้นสูงอะไรอย่างนั้นได้ ห้าพัน ถ้าสูงสุดคือ หมื่นห้าพัน นะครับอ่ามีอะไรอีกตัวเงินไม่ทำเวชนะฮะก็คือไม่เปิดคลินิกไม่ทำเอกชนนะฮะเขาจะรวมไปด้วยกันตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ อ่าบวกกันได้เท่าไหร่ละ หมื่นห้า บวก หมื่นแปด ก็เป็น สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลองบวกดูนะ ได้ประมาณนี้ ทีนี้มีค่าอะไรอีกยังไม่หมดนะฮะ มีค่าเบี้ยกันดาร ใครก็ตามไม่ได้ทำงานในอำเภอเมืองได้เบี้ยกันดารหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นใครอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆก็หมื่นบาทตัวนี้นะครับ อ่า เป็นเท่าไหร่ เป็น สี่หมื่นสามพัน นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมๆแล้ว อันต่อมาคือเงินค่าอยู่เวรนะครับ ตัวค่าอยู่เวร ค่าอยู่เวรของหมอนี่ขึ้นกับแต่ละโรงพยาบาลนะครับ ถ้าสมมติเราไม่อยากอยู่เวรเลยทั้งชีวิตเราก็ได้แค่ สี่หมื่นสามพัน ก็ คิดว่าพอกินนะ ถ้าไม่ต้องอยู่เวรก็คือเหมือนชีวิตสบายนะ แต่เราก็ต้องอยู่เวรเพราะเราต้องหาเงินเสริมนะฮะ การอยู่เวรนี่แล้วแต่โรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลโดยทั่วไปเขาจะคิดอย่างนี้ อ่า แปดชั่วโมงนี่เขาให้ เก้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะ อันนั้นคือขั้นต่ำ ถ้าขั้นสูงคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ แปด ชั่วโมง ก็ตีไปชั่วโมงละ สองร้อย นะครับ อย่างของผมอ่ะ ที่ผมได้มากสุดคือ สี่หมื่น บาท คือ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ เวรทั้งห้องฉุกเฉิน แล้วก็เวรไตในตึกนะ รวมกันได้ ได้ สี่หมื่น บาท ก็บวกกันเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เป็น แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือมากสุดที่ผมได้ ถ้าผมอยากได้มากกว่านั้นคือผมต้องขยันกว่านี้ ก็คือเราต้องไปรับจ้างอยู่เวรที่โรงพยาบาลอื่นนะครับ ถ้าเราอยากได้ตังค์มากกว่านี้ บางคนก็เฉียดแสนหรือว่าแสนได้นะ แต่เงินเดือนอาจจะขึ้นอยู่แล้วทุกหกเดือนนะครับของหมอ เพราะฉะนั้นก็ได้เกือบแสนนะ ก็ ก็ดูโอนะ แต่ก็ต้องแลกกับการ ไม่ได้นอน นอนที่น้อย หงุดหงิดง่าย ขี้วีน ขี้เหวี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะถามผมเรื่องความคุ้มคุ้มไหมนะครับ ผมว่ามันขึ้นกับ อ่า ปัจจัยแต่ละคน แล้วก็ความรู้สึกในต่อการทำงานนะครับ ถ้าเราทำงานมีความสุขเราก็จะบอกว่าไอ้ แปดหมื่น เนี่ยคุ้ม กับงานอย่างเงี้ยคุ้ม ถ้าเป็นผมผมก็ว่าคุ้มในสไตล์ของผมนะ แต่ถ้าคนอื่นอาจจะแบบชอบงานที่สบายกว่านี้แล้วเงินดีกว่านี้ก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้คือหมอ หมอ หมอจบใหม่นะ ถ้าเป็นหมอเฉพาะทางแล้วก็บวกค่าเฉพาะทางไปอีก ค่าเคสผ่ากลางคืนอะไรเงี้ย บางคนก็ได้แบบ เวรละตั้ง ห้าพัน เลยนะฮะ บางทีแบบแบบรวยเลยอ่ะ ก็เป็นแสน แสนห้าอยู่นะฮะ ถ้าเป็นหมอเฉพาะทางแบบ พวกผ่าตัดฉุกเฉินอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่นะฮะ เรื่อง รีวิวภายในรถบ้างนะฮะ ว่าในรถมีระบบอะไรบ้างนะฮะ ดูให้มันครบ องค์ประกอบ แล้วก็เรื่องการแพทย์อะไรที่จะพูดในคราวหน้าก็เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามชมนะฮะ วันนี้จบแล้วครับ เจอกัน คลิปถัดไป